กลับมาเล่นในบ้านนะครับ ทีมอันดับ สิบสี่ มีอยู่ แปด คะแนนครับโค้ชใหม่สันติชัยเผือกพึ่ง เรียกว่าปลดล็อกได้นะครับบุกไปชนะศรีสะเกษนั่นคือเกมเยือนนัดแรกที่พวกเขาชนะวันนี้เจอกับไทยยูเนียนสมุทรสาครอันดับสุดท้ายนะครับ ขอไปอันดับ สิบหก นะครับมีอยู่ ห้า คะแนน ผู้มาเยือนได้ลุ้นก่อนนะครับจากอภิวิทย์ผู้เล็ก เมื่อสักครู่ที่เห็นคือดราแกนบูโรเยวิชกลับมาแล้วนะครับ กุนซือชาวเซอร์เบีย หลังจากที่ให้โค้ชใกล้รุ่งตีจากสังคุมทีมมาสี่เกม กลับมาข้างสนามได้แล้ว นี้เจอกับอยุธยาครับจังหวะฟรีคิกครับของอยุธยาโดยกัปตันทีมดัสกรทองเหลาข้ามคาน กลับมาจากรีสตาร์ทนี่อยุธยาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับแน่นอนในบ้านพวกเขาปลดล็อกได้แล้วหลังจากที่ชนะเชียงใหม่ เอฟ ซี มา สามสอง แต่เกมล่าสุดก็แพ้ลำปางมา หนึ่งสอง เกมในบ้านยังไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ครับ และมาถึงนาที สี่สิบ ครับจังหวะ จุดโทษของอยุธยาครับ มิลานบูบาโลครับหลุดจากกับดักล้ำหน้าแล้วล็อกหลบผู้รักษาประตูแล้วจังหวะสุดท้ายปิยวัฒน์อินทรพิมพ์นะครับ ไปเสียจังหวะทำเสียจุดโทษ คือไม่ถึงบอลด้วยนะครับลูกนี้ก็เสียเปรียบอยู่แล้วครับบูบาโลเองก็พร้อมที่จะล้มอยู่แล้วด้วย จุดโทษครับของอยุธยา อยู่บยองซูครับยิงโอ้ติดเซฟโอ้โหเซฟได้แต่จังหวะได้ซ้ำโอ้โห แม่อยู่ต้องมาขอบคุณเพื่อนร่วมชาติอย่างอีโฮเลยครับ จังหวะเข้ามาในกรอบนี่ก็ก้ำกึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอไม่มีสัญญาณใดๆก็ได้ประตูครับ แหม ปิยวัฒน์อุตส่าห์แก้ตัวด้วยการเซฟไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่รอดครับ นี่ห้าเกมนี่ยิงทุกเกมเลยครับเนี่ย ตั้งแต่ ห้าเกมนี่ยิงไปแล้วห้าประตูครับ ยูบยองซู จากทาง เอ็ม โอ เอฟ ศุลกากรครับ หนึ่งศูนย์ นะครับครึ่งแรกอยุธยาขึ้นนำ ไทยยูเนียนสมุทรสาครนี่แพ้รวดมาสองเกมนะครับหลังจากที่ได้ชัยชนะนอกบ้านนัดแรกหรือก็เป็นการชัยชนะนัดแรกในฤดูกาลนี้นะครับที่ศรีสะเกษมาได้ก็กลับมานี่ฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครึ่งหลังครับโอกาสของชมพูครับแบ็กซ้ายที่เติมขึ้นมานี่กะยิงเลย ข้ามคานออกไป มิลานบูบาโลนะครับ ตบมาให้ สมุทรสาครลุยขึ้นมาบ้างครับจังหวะในกรอบเขตโทษต่อมาในกรอบเขตโทษยิงโอ้โหเท้าขวาตรงนี้ สราวุธฮอลลิสครับไม่เข้ากรอบ ก็นอกเหนือจากได้ดราแกน บูโรเอวิชกลับมาแล้วเนี่ยได้นักเตะต่างชาติเพิ่มมาอีกคนนะฮะ ก่อนหน้านี้อีกอร์บานโนวิชแล้วได้กองหลังอย่างเนมันยาอีลิชกลับมาด้วยนะครับก็ทยอยกลับมาจากการกักตัวนะครับนักเตะของสมุทรสาคร แต่วันนี้ พอโดนนำก็บุกหนักแล้วก็มาโดนสวนแล้วโอ้โหยิงลูกนี้เด็ดขาดสุดๆครับ มิลานบูบาโลครับทำประตูที่สองให้กับทางด้านของอยุธยา และนี่ก็เป็นประตูที่สองเขาด้วยนะครับนัดที่แล้วยิง เปิด เปิดประตูแรกให้กันเล่นให้กับอยุธยาจากเกมศรีนครลำดวนนะครับ แล้วนัดนี้ ก็ยิงได้ครับสองนัดสองประตูครับมิลานบูบาโลแล้วก็ ทำความมั่นใจให้กับอยุธยาที่จะลุ้นเก็บสามแต้มนัดที่สองในบ้านให้ได้แล้วครับ เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ในลีกบ้านเรามาหลายทีมเลยนะครับ นาทีสุดท้ายครับยูบยองซูมาแล้วโอ้โห สามศูนย์ ห้าประตูกับอยุธยาครับโอ้โหยอดเยี่ยมสุดๆครับห้าเกมห้าประตูแล้วก็เป็นประตูที่เจ็ดครับของยูบยองซูก็ขึ้นไปอยู่ใน top scorer เหมือนกันนะครับ สามศูนย์ ครับอยุธยาชนะอีกครั้งก็ทำให้ชนะรวดสองนัดมีสิบเอ็ดคะแนนนะครับห่างโซนตกชั้นไปหกแต้มแล้วสบายๆแล้วครับช่วงนี้ส่วนไทยยูเนียนสมุทรสาครยังอยู่ในโซนตกชั้นต่อไปแพ้รวด